สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาท่านมาชมข้าวของชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนิคมเออโคกพะเนานะบ้านโคกพะเนา ไม่ทราบว่าเป็นข้าวอะไรนะฮะ มัน เหลืองๆดำๆนะ เป็นข้าว ประกาอำปึลหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ก็ ขณะนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะดินเออน้ำอุดมสมบูรณ์นะแหล่ง เป็นแอ่งนะครับเป็นแอ่งเนี่ย แต่มีน้ำนะครับ น่าจะเป็นข้าวประกาอำปึลนะครับ ดูลักษณะเมล็ดนะครับตอนนี้ ก็ โน้มรวงแล้วครับ คือ อ่าใส่ เมล็ด สร้างน้ำนมเมล็ดแล้วนะครับเนี่ย สร้างน้ำนมเป็นเมล็ดแล้ว น้ำนม อันนี้ยังนะครับอันนี้ยัง กำลัง จะ <laughs> ออก เกสรนะ กำลังมีน้ำนมเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวคนละชนิดกัน ปนมา ก็ รวงใช้ได้นะครับรวงรวงข้าวนะ สวยงามครับ ก็ ดูโดยรวมๆแล้วน่าจะได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ พาท่านมาชมนะครับ ก็ไม่อยากจะเดินมัน ภาพไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวสายกล้องเอานะครับ ก็ดูโดยรวมๆแล้วก็ เริ่ม สัปดาห์หน้าก็น่าจะเกี่ยวได้นะครับ ถ้าแดดร้อนๆนี่ก็จะสุกเร็วนะครับ เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ สวยงามครับรวงรวงข้าว รวงมีน้ำหนัก รวงข้าวดูมีน้ำหนักนะครับ น่าจะเป็นข้าวประกาอำปึลนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ บริเวณนี้ แสดงว่า ตอนลงหว่านเมล็ดอะไรเนี่ยถูกจังหวะถูก เวลานะครับเหมาะสม พอได้น้ำมาก็ข้าวก็สวยงามนะครับ เปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบ อีกข้างหนึ่งนะ ด้านนี้นะครับ <laughs> มัน คนละเรื่องกันเพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะร้อยห้ามันจะหนักหน่อยออกช้ากว่าฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ บริเวณนี้เป็นเขาเรียกว่า ร่องฝนนะครับร่องฝนมันจะผ่านมาด้านนี้ นะครับ แต่ถ้าห่างจากนี้ไป ทางทิศตะวันตก ตะวันตกของนู่นไปประมาณแปดกิโลนะครับทางโน้นจะแห้ง ไม่มีน้ำเลยนะครับข้าวนี่ตายหมด ตายหมดเลยนะครับ น้ำบ่อน้ำสระยังไม่มีเลยนะครับทางโน้น แต่ตำบลตานีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ ปริมาณก็ไม่ใช่น้อยนะครับหลายไร่นะบริเวณนี้ยังต่ำก็ หกไร่นะครับ ดูดูไป หกไร่ถึงแปดไร่นะยาวถึงต้นไม้แล้วนะครับ ได้อยู่ครับได้ ส่วนฝั่งนี้ก็รอดูนะครับก็พอได้นะครับ ที่มันเพิ่งจะได้น้ำระยะหลังก็ มัน บำรุงต้นบำรุง อะไรมันไม่ดีพอ มันก็เลยได้ขนาดนี้แหละครับ ข้าว น่าจะเป็นข้าว มะลิร้อยห้านะครับ ข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับเนี่ยต้นก็ไม่โตไม่อวบนะครับ มีเป็นบางต้นนะครับให้มันอวบๆหน่อย ก็ ไม่ถือว่าเสียหายอะไรนะครับ ดีกว่าแห้งตายนะครับอีกฝั่งไกลๆด้าน ทิศตะวันตก นี่ฝั่งทิศตะวันออก ติดคลองนะตรงนี้ก็เป็นแอ่งหน่อย เป็นอู ข้าวอูน้ำได้นะครับ ย่อยๆ อันนี้ก็ทางที่ออกไปบ้านโคกสกอ เชื่อม รอยต่อฝั่งโน้นตำบลปรือฝั่ง ที่ถ่ายทำอยู่นี่เป็นตำบลตานีนะครับ ถ้าได้ออกมาช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศเนี่ยโอ้ มันดูแล้วมันสุขใจนะครับสุขใจ เห็น ข้าวเขียวออกรวงนะครับถ้าเช้านี่หมอก หน่อยๆ มันได้บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่มันดูแล้ว สบายใจนะครับสุขใจนะครับ มีความอิ่มใจนะ ถึงแม้จะเป็น ข้าวของชาวบ้านก็ ยินดีกับ เขาไปด้วยนะครับ ที่ได้ข้าวปลา อุดมสมบูรณ์มานะครับไม่ ถึงกับขาดแคลนนะครับ พอได้กินตลอด ทั้งปีนะจนถึงฤดูกาลหน้านะครับ พามาชมอีกครั้งนะครับด้านนี้ ข้าวประกาอำปึลแน่นอนนะครับ ข้าวดอกมะขามนะครับดอกมะขามก็ลักษณะอย่างนี้แหละครับ ออก เหลืองๆดำๆ คล้ายกันเลย ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าข้าว ประกาอำปึลนะครับ เดี๋ยวเราจะแผนกล้องไปด้านโน้นให้ดูไกลๆนะครับ แดดอาจจะส่องหน่อยก็ภาพอาจจะมัวๆนะครับ อาจจะไม่ชัดนะ ถือว่าสวยงามนะครับสวยงาม อ่าถือว่าผลผลิตใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็ น่าภูมิใจแทนนะครับ คนที่ ข้าวงามนะครับ ได้ผลผลิต ก็ไม่ถึงกับขาดทุนนะ บางที่นี่ลงทุน หว่านข้าวแล้วก็แห้งตายนะครับค่ารถไถค่าเมล็ดพันธุ์ จมเลยนะครับจม อันนี้แบบนี้นี่ใช้ได้นะครับใช้ได้ อันนั้นก็ค่าปุ๋ยค่ารถไถนะครับ ค่าคนหว่านข้าว นะครับแล้วก็รอ ถ้าผลผลิตมันอุดมสมบูรณ์ก็ค่าเก็บเกี่ยวอะไรก็ เฉลี่ยกันไปนะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับหักโน่นหักนี่ไป ก็พอเหลือได้กินนะครับ ก็ปริมาณมากพอสมควรนะ อย่างน้อยก็บริเวณนี้ก็ เจ็ดแปดไร่นะครับดูพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ ก็ ประมาณ ถ้าคิดเป็น รูป แบบ จัตุรัสนะครับก็สองร้อยคูณสองร้อยเมตร อย่างต่ำ ก็ ไปคูณเอานะครับ พื้นที่ขนาดนี้ ก็ คูณก็ไปแล้วก็ หานำเป็นไร่เป็น อะไรออกมานะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็มาชื่นชมข้าว ของชาวบ้านเรานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนนาส่วนตัว ฝั่งไกลๆทางโน้นก็ไม่มีน้ำนะครับ แม้แต่น้ำสระยังไม่มี ถึงครึ่งสระเลยนะครับ ก็ยินดีบริเวณนี้ครับร่องฝนมาก็ถูก ถูกจังหวะถูกโอกาสข้าวก็งามนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ข้าวประกาอำเภอ